ครับก็สวัสดีครับผมสวัสดี สมาชิกค่ายสอนะครับก็ วันนี้ก็มารีวิวเป็นชุดต่อนกครับวันนี้ก็สิเว้าไทยผสมลาวจักหน่อยครับ เผื่อคนไทยเพิ่นฟังบ่ออกนะครับ ซุมื้อก็เว้าแต่ภาษาลาวนะครับมาเบิ่งชุดแรกกันเลยครับ ชุดนี้ก็เป็น ชุดต่อนกอีลุ่มครับผมก็ ตอนนี้ของมีพร้อมส่งครับชุดหนึ่งก็สิได้คืนครับคืน30หลักเนาะครับเป็น งานทองเหลืองครับก็ เชือกมูลีครับต่อ PE ครับผม เนี่ยครับดูรายละเอียดได้เลยครับผม ตัวนี้ใส่ได้ทั้ง นกอีลุ่มทั้งไก่ป่าครับสบายสบายครับผมชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็สิได้ มีคลื่นมีลำโพงครับมีลำโพง เป็นลายทหารครับผม เป็นลำโพงลายทหารตัวนี้ก็สุดยอดเลยครับขายดีแห้งตัวนี้ครับ ใส่แบตอึดครับผม แล้วก็เป็นนกครับ เป็นนกย่างเนาะครับทรงบ่กางปีกครับผม ก็เลือกได้ครับก็เลือกได้สิเอากางปีกหรือบ่กางปีกก็เลือกได้ครับผม แล้วก็เป็นเมมเสียงครับผมเมมเสียงนี่ก็ ให้ได้ไปเบิดสู่เสียงแล้วล่ะครับ หรืออยากได้เสียงหยังเพิ่มเติมก็ หลังไมค์อีกทีหนึ่งครับผมก็ เลือกได้เด้อครับก็จะสิเอาเป็นแบบผีเสื้อหรือว่า สิเอาเป็นคลื่นหลักครับผมก็ได้เบิดครับ ชุดนี้ก็ 1,800 บาทครับผมชุดนี้ครับ 1,800 บาทครับก็ เพิ่งตัดสติกเกอร์มาใหม่ครับก็เดี๋ยวสิแถมสติกเกอร์ให้ไปนำครับ สะท้อนแสงครับผม เนี่ยครับสิออกมาประมาณนี้แล้วครับ ครับ แต่ตัวนี้มันสะท้อนแสงครับอย่างดีครับเอาไว้ติดดากรถไถก็ได้ครับ <laughs> มาเบิ่ง ชุดที่สองครับผม ชุดที่สองก็ คือกันครับ รายละเอียดคือกันเบิดทุกอย่างครับ เมมเสียงก็ ให้มาเบิดละ งานคืนก็รายละเอียดคือกันเบิดครับ <laughs> นกก็เปลี่ยนได้ครับสิเอา แบบกางปีกหรือบ่กางปีกครับเปลี่ยนแค่ลำโพงครับผมคือว่า ลำโพงก็ตัวใหญ่ขึ้นมาครับผมตัวใหญ่ขึ้นมาก็ อันนี้ก็กันฝุ่นเนาะครับ กันเมียมหายนำครับ <laughs> ปิดไว้ กันฝุ่นกัน ละอองครับละอองน้ำหมอกครับพวกน้ำหมอกครับ จุ่มน้ำคือสิบ่รอดดอกครับเบิ่งแล้ว ก็ ประมาณนี้เองเนาะ ตกน้ำก็คุบไวๆเอาครับผม <laughs> มา ชุดนี้ 1,850 บาทครับผม จัดไปเลยครับ แถมสติกเกอร์คือเก่าครับ <laughs> เอาไว้ติดรถพ่วงครับ มาชุดนี้ครับ รายละเอียดคือเก่าเบิดครับ เปลี่ยนอยู่ลำโพงครับผม ลำโพงตัวใหญ่ขึ้นมาครับ มีสิทธิ์หูดครับ ตัวนี้ บ่ต้องย้าน เมมหายครับ ปิดไว้เลยครับ มีสายสะพายให้ ก็ มีบลูทูธส่วนโตครับผม อันนี้ก็เสียงเบสหนักครับ รุ่นนี้ครับ ต่อนกตุ้มนี่ ถือว่า ใช้ได้เลยครับผม เสียงเบสหนักๆครับ เพราะว่านกตุ้ม เสียงมันค่อนข้างหนักนะครับ ค่อนข้างมีเบสครับ อันนี้ก็กันน้ำบ่ได้เด้อครับ ก็แต่การกันเมมหายได้ครับผม ตกน้ำก็คุบเอาไว้ไว้คือเก่าครับผม ก็ ส่วนมากชุดก็สลับกันได้ครับ ก็ราคาก็ ต่างกันที่ลำโพงซื่อๆครับ เพราะว่างานมัน มาตรฐานเดียวครับ สิเอาเป็นแบบผีเสื้อหรือว่า สิเอาเป็น งานหลักนะครับ ก็แถมสติกเกอร์ให้คือเก่าครับ ชุดนี้อยู่ที่ 1,900 บาทครับผม ก็มาเบิ่งชุดสุดท้ายครับ ชุดสุดท้ายขอ บรรยายไทยนะครับ <laughs> ชุดนี้ก็จะได้ไอ้เนี่ยนะครับ เป็น คลื่นหลักครับ 30 หลัก สาย PE นะครับ ต่อ PE ครับ นั่นห่วงทองเหลืองครับ โอ้ย ตกราวคือเก่าครับ เว้าบ่ได้แล้วว่าซั่น ก็เป็นลำโพงลายทหารครับผม ลายทหารแบบแบนครับ อันนี้ก็เสียงดีครับผม เปิดใส่เมมทางพี้เด้อครับ นี่แกะบ่ได้เนาะบัดนี้ บ่ต้องแกะแล้วครับ แกะยากครับ เปิดใส่เมมหม่องนี้นะครับ <laughs> มันแน่นโพด ชุดหนึ่งกะ นี่แหละครับ ชุดนี้ 1,950 บาทครับผม เบิ่งเอาเด้อครับผม กะเดี๋ยวกะ สิลงราคาไว้ในรูปท้ายคลิปครับผม ก็สามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้ครับ สิเอา แบบใดนะครับ ตอนนี้ มีอยู่ห้าชุดครับ มีอยู่ห้าชุดที่พร้อมส่งนะครับ ก็ ฟ้าวๆนะครับ พอแต่เข้าฤดูราคามันก็สิขึ้นนะครับ ตามความต้องการเนาะครับครับผมคลิปนี้ซ้ำนี้แหละครับฝากติดตาม งานคืนค่ายซอนะครับ มีบริการเก็บปลายทางครับบ่ต้องย้านครับผม เก็บปลายทางครับทุกรายการครับ สีโอนก็ได้ครับเก็บปลายทางก็ได้ปลายทางก็บวก100ครับผม สำหรับราคา100 200ผมก็ บ่อยากเก็บปานใดนะครับมัน เสียเวลานะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้ซ้ำนี้แหล้วครับผมก็ เดี๋ยวออกไปส่งของครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามเลยนะครับ มันๆครับผม